สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Tai Yo ทุกคนนะครับ เนื่องจากวันนี้เนาะผมว่าสิไปเบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้งนะครับ ฝนตก พอออกมาแล้วไปไสบ่ได้นะครับ ฝนตกแฮงนะ ตอนนี้ก็เลยอยู่นี่แหละ อยู่สวน สวนนี้นะครับคือสวนเจ้านายผมนะครับ สวนไอพี่ที่เป็นสถาปนิกนะครับนะ งานเพื่อนออกแบบแบบทรงแบบข้างนอกเป็นไม้นะครับ ข้างในแบบหรูหรานะครับ แต่ว่ายังบ่แล้วดอก ก็มาแล้วก็ได้หลบอยู่นี่เนาะ ว่าสิไปเบิ่งเพิ่นตึกกระดุ้งนะ แต่ว่ายังบ่มีคนมาตึกกระดุ้งนะครับ นี่มะนาวก็นั่งตากฝนอยู่นี่ เนี่ยครับ มาอยู่ตากฝนนำกัน เบิ่งฝนสาดนะครับ หาบ่อนอยู่กันยากนะครับ นี่แหละ เบิ่งน้ำขึ้นนะครับ แบบโอ้โห แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้มาตึกกระดุ้งนะ เพราะว่าผมคิดว่า เอ้ย ฝนตกแบบนี้เขาเจ้าน่าสิมาตึกกระดุ้งนะ แต่ว่าก็บ่ได้มา ก็ยังบ่มีคนมา แต่ว่าถ้าสายๆ กว่านี้จักหน่อยนะครับ น่าจะบ่ายๆ ช่วงบ่ายเนาะ น่าสิมีคนมานะ แต่ตอนนี้ยังบ่มีคนมาครับ เบิ่งน้ำเป็นคลองเป็นตาย้านนะครับ โอ้โห แต่น้ำขึ้นนะครับ เพราะว่า 2-3 มื้อเนี่ย ฝนตกแฮง ฝนตกตลอดเลยนะครับ ว่าสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้งทางพุ้นเลย ถ้าฝนตกแบบนี้ตั้งแต่เช้านะครับ เขาเจ้าสิมาเรียงเต็มเลย แต่ว่ามันเพิ่งตกเมื่อกี้นี่แหละ เพราะว่าผมออกมานี่มันเงียบๆๆๆ แบบฝนปรอยๆ นะ แต่พอมาฮอดเนี่ย มันบ่ปรอยครับบัดนี้ มันตกแฮงขนาดเลยอ่ะ เดี๋ยวสิต้องไปเบิ่งเขาเจ้าไอ้เฮ็ดอันนั้นนะ ไปคุมงาน เดี๋ยวให้มะนาวรอตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวสิเอาคันฮ่มไปนะครับ สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศนำเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ตอนเนี้ยอันนี้ก็ว่าสิเฮ็ดนานะครับ แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันนะครับ ปีนี้เฮ็ดบ่ทัน เดี๋ยวปีหน้าปรับพื้นที่ใหม่แล้วก็สิเฮ็ดนาตรงนี้เนาะ ต้นไม้นี่ก็ปลูกใหม่ อันนี้ก็คือต้นตะเวนเนี่ยผมปลูกเอง แต่ก่อนผมก็ดูแลอยู่นี่ ตอนนี้ผมก็ดูแลอยู่ เพราะบึงแห่งความรักผมก็ดูแลนะครับ ตอนนี้เขาเจ้าก็กำลังเฮ็ดงานอยู่ เพราะมันบ่มีไฟฟ้านะครับ เขาเจ้าก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ เฮ็ด โอ้ ที่ตรงนี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นที่เหยียบออกไปนะ ฝนพร้าหรือว่าเอาไว้ฝนพร้ามีดนะครับ หรือว่าน่าสิเอาไว้ตักน้ำไปใช้นำนะครับ น้ำกะแฮงอีหลีอะ ฝนตกแฮงนะครับมื้อนี้ โอ้โห ดูครับ สระอันนี้เป็นสระเลข 8 นะครับ ก็ นี่แหละผมนี่แหละเป็นคนมาคุมขุด หรือว่าเป็นคนดูแลปลูกต้นไม้ปลูกหยังปลูกหยังนะครับ เดี๋ยวถ้าในอนาคตนะครับ มันเป็นป่าเป็นพื้นที่ป่า แล้วก็มีร้านกาแฟมีรีสอร์ทมีทุกอย่างนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ ว่าเป็นจังไดเนาะ มื้อนี้ให้มาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆตอนฝนตก น้ำก็ใสขนาดครับผม เมืองแห่งความรักนะครับ อยู่ฝั่งนู้นตรงๆไปพุ้นนะ พุ้นแหละ พุ้นตรงๆพุ้น ทางพุ้นนะครับ เมืองแห่งความรัก The Lake of Love อันนี้เพิ่นก็ออกแบบนะครับ แล้วเพิ่นก็เลยมาซื้อที่อยู่นี่นะครับ เพื่อที่สิเฮ็ดบ้านนะครับ บ้านพักตากอากาศไว้อยู่ริมน้ำนะครับ ทุกคน กะตอนนี้ก็ดำเนินการมาประมาณ 60% แล้วนะครับ ข้างนอกเสร็จแล้วก็จะไปทำข้างในต่อนะครับ แล้วก็ลงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ แล้วผมก็น่าจะบ่ได้เข้าไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ ให้ทุกคนเบิ่งข้างนอกแล้วกันนะครับ นะ เบิ่งข้างนอกก็สวยงามนะครับ นี่แหละ แล้วมีอันนั้นพร้อมนะ มีระเบียงออกไปแบบ ระเบียงออกไปน้ำอ่ะ ตอนนี้ผมเปียกเบิดโตแล้วนะครับ กางเกงผมเปียกแล้ว แค่ย่างซื่อเลยนี่ ใส่กันฮ่ม ใส่กันฮ่มกันนะ ตรงนี้มันจะเป็นระเบียงออกมานะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็นน้ำ ถ้าน้ำมันขึ้นนี่คือแบบ โอ้โห เป็นวิวที่สวยมากเลยทุกคน แต่นี่เพิ่นก็ออกลงทุนไปหลายหลายแสนแล้วนะครับ ไม้นี่ก็บ้านประมาณสามหลังเลยทุกคน <laughs> สามหลังแล้วได้หลังหนึ่ง นี่นะครับ คุณนายมะนาวเพิ่นกะถ่าอยู่นี่เนาะ มื้อนี้ติดฝนเปียกหยอดนะครับ ไปไสบ่ได้เลย ต้องรอให้ฝนซาประมาณหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปนะครับ เพราะว่าทางเข้าก็เปียกเบิดนะครับผม เบิ่งคลองน้ำนี่เป็นตาย้านขนาดเลย ทุกคน โอ้โห คุณแม่เป็นไงบ้างครับ ฮะ ฮะ หนาวเหรอ เอาไว้บังลม <laughs> โอเคครับทุกคน นี่คือมาถ่ายสถานที่ที่ผมดูแลนะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศเนาะ อันนี้ก็คือมาดูแลช่วยเพิ่นนะครับ เพราะว่าพ่อผมก็ดูแลบึงแห่งความรักมาก่อน แล้วก็พอได้อยู่ที่นี่ก็เลยได้มาดูแลต่อนะครับ ดูแลสวนให้เพิ่น นี่ก็ดูแลไอ้คนงานนะครับ มาคุม มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งเป็นช่วงๆว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานไปฮอดไสแล้วนะครับ กะนี่แหละ แล้วก็ต้นไม้บางต้นก็ผมก็ปลูกนะ แล้วก็เพิ่น สั่งให้คนสวนมาปลูกอีกนะครับ เพิ่มอีกเป็นป่าเลยเนาะ ในอนาคตมาเบิ่งกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ในอนาคต เผื่อมีร้านกาแฟนะครับที่นี่เนาะ มันสวยงามมากเลยนะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ เป็นต้นไปในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอหลบฝนจักหน่อยก่อนนะครับ ถ้าฝนหยุดเดี๋ยวผมก็สิไปเลาะถ่ายเบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้งนะครับ หรือว่าอาจสิกลับกะค่อยติดตามกันอีกทีนึงนะ โอเค นี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย